สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับผมเป็นวิธีการดู YouTube แบบไม่มีโฆษณานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube เลยนะครับ แล้วก็ พิมพ์ค้นหาคลิปที่เราต้องการดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเป็นเพลงใหม่ล่าสุดก็แล้วกัน มาครับ เอามาเป็นคลิปนี้นะครับ เตะขึ้นมา สังเกตดูนะครับ คลิปไหนที่มีโฆษณานะครับ มันจะขึ้นสีเหลืองๆนะครับ ด้านล่างคลิปเห็นไหมครับ เป็นจุดเป็นจุดสีเหลืองๆนะครับ วิธีการกำจัดจุดนี้นะครับ ให้ออกไปนะครับ เราเตะที่คลิปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็ลาก ตัวนี้มาเลยนะครับ ลากมาให้สุดคลิปเลยนะครับผม ลากสุดคลิปเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นคลิปใหม่มานะครับ เราก็กดปิดเลย เสร็จแล้วเราก็เล่นคลิปเดิมซ้ำเลยนะครับ กดเล่นซ้ำเลย เห็นไหมครับ จุดสีเหลืองๆมันจะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือคลิปนี้ไม่มีโฆษณาแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ